สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงฟังก์ชันย่อขยายขนาดตัวอักษรใน SMS เพื่อให้คุณอ่านง่ายและ อ่านยาก <laughs> มันไม่ยากหรอก มันก็ไซส์มาตรฐานมันก็พอพอได้อยู่นะเออแต่บางทีเราก็ มันชัดกว่านี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่มีใน SMS ที่เป็นของ Google นะพี่ในเครื่องพี่ก็น่าจะมีน่าจะมีนะอ่าฟังก์ชันนี้มันมีแต่ อาจจะต้องไป Android ใหม่หน่อยนะเพราะไอ้เครื่องนี้มัน Android ใหม่มันเป็น OnePlus สอง Lite นะ อืมเครื่องคืนถ้ามัน Android เก่าอาจจะ อาจจะไม่มีไม่แน่ใจนะพี่ลองอัปเดตดูกันแล้วกันอ่าเราเข้าไปดูกันอันนี้มันเข้ามาเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราลองมากดดู SMS เนี่ยนะ ถ้าเกิดสมมุติเราเอานิ้วแหวกแหวกแบบแบบเอานิ้วนิ้วโป้งนิ้วชี้พี่นะแหวกแหวกแหวกอ่ะเข้าใจแหวกไหมแหวกหรือไม่ก็หุบอย่างเงี้ยอ่าตัวอักษรเนี่ยมันจะเล็กลงหรือใหญ่ขึ้นได้ฟังก์ชันเนี้ยมันมีให้คุณตั้งนะ อืมตอนแรกมันเปิดอยู่ตอนนี้ปิดดูไปปิดดูว่ามันเป็นยังไง ตัวอักษรมาตรฐานมันก็จะเป็นไซส์อย่างนี้อ่าแต่บางทีเราอยากให้มันชัดกว่านี้ทำได้ไหมได้พี่เราก็ไปตรงนี้เลยนี่ไอ้ตรงรูปภาพรูปหน้าคนตรงนี้เนี่ยพี่นะตรงเนี้ยคุณจะเห็นว่า SMS เนี่ยมันผูกติดอยู่กับอีเมลของคุณนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่า SMS อันนี้ Messenger อันนี้มันเป็นของ Google นะพี่นะอ่าไม่เกี่ยวกับ Messenger ที่เป็นของ Facebook นะพี่อย่าไปปนกันมันโอ้ยอย่ามาปนกันสิปนปวดหัวนะโอ้ผมมีความรู้สึกว่า ไอ้ Messenger ของ Facebook ก็เอาไว้แชทไว้ไว้โทรไลน์เฮ้ยไม่ใช่ไว้ไว้วิดีโอคอลคุยอะไรกันก็อะไรก็ว่าไปเถอะแต่อัน SMS ที่มันเป็น อันนี้มันไม่เกี่ยวกันนะผมว่ามันน่าจะแยกออกจากกันนะพี่นะอันนี้เราไปตั้งค่าตรงไหนอ่ะมันมีเรื่องการตั้งค่านี่ Messenger อยู่ตรงนี้นี่อ่ะกดลงไปในนี้เนี่ยมันจะมีคุณเลือกไปตรงตั้งค่าทั่วไปนะอ่ะกดไม่ได้ตั้งค่าทั่วไป คุณจะเห็นคำว่าบีบเพื่อซูมข้อความบทสนทนาอันเนี้ยถ้าคุณเปิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมาให้เป็นเขียวๆอย่างนี้อันนี้เนี่ย เวลาคุณไปแหวกเอากลับมาดูเลยดีมา <laughs> อ่ะมาเวลาคุณเอานิ้วคุณเนี่ยแหวกอ่ะสังเกตจุดบนหน้าจอเนี่ยมันแหวกแหวกเนี่ยพอแหวกปั๊บตัวอักษรเนี่ยมันจะขยายใหญ่โตมโหระทึกขึ้นมาให้คุณได้อ่าน ง่ายขึ้นอ่าสำหรับคนที่มีสายตาที่อืมนะไม่นะ <laughs> หรือไม่บางทีเราก็ไม่เราอยากให้ตัวเล็กก็ได้เราก็เอานิ้วเราเนี่ย หุบลงอย่างนี้หุบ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 ลงมาอย่างนี้มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ ก็โอเคนะบางท่านเนี่ยเราเราอยาก <laughs> เอานิ้วเราแหวกออกไปอ่าแหวกออกไปนะหรือว่าเอานิ้วเราหุบเข้ามาสองนิ้วนะพี่อ่าเนี่ยมันสามารถนะพี่นะหุบหุบขยายได้ อันเนี้ยเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่มีสำหรับ SMS ในในเครื่องระบบปฏิบัติการ Android อันนี้เป็นของ Google นะพี่นะเราไปดูไปดูดิในเครื่องพี่มีไหมเออถ้าไม่มีอืมก็อาจจะต้องอาศัยการตั้งค่าในหน้าจอให้มันตัวอักษรโตๆแล้วล่ะมันคงมาทำอย่างนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเวลาเราเราขยายเอาไว้หมายถึงว่าเราเราแหวกแล้วให้มันตัวอักษรมันขยายเอาไว้เนี่ยเออมันจะขยายอยู่อย่างนั้นตลอดเลยนะพี่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเอ้ยเราล้างข้อมูลแล้วปิดเปิดเครื่องแล้วมันมันมันยังมันมันจะกลับมาตัวเล็กไม่แฮะมันกลับมาตัวใหญ่เหมือนเดิม เออ ก็แปลกดีอ่ามาจะเพื่อเพื่อเอาใจคุณนะก็คุณอยากได้ไซส์นี้เขาเอาคาไว้ไซส์นี้ให้คุณเลยก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเออนะก็ลองไปเล่นดูแล้วกันเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ